ไม่อยู่
อยู่
ต้องสั่น
มองแล้วมั้ง
เขาเข้าไปข้างใน
เออ ไม่แน่นะ เช้านี้คันหลุด มีไหม เฮ้ย
ไม่สู้ ไม่สู้เลย
ไม่สู้เลยไง
ไม่สู้
ติดอะไรนะ ตูมเนี่ย
โอ้โห กลับดาวไปแล้วฮะ
ปลาอะไร
ไอโดฮะ
ไอโด
เออ ยังไม่กลับ
เอายังอยู่ ชะโดไหม
โด ไอ้คัง
อุ้ย คัง แล้วขอไหน
ขอหน่อยครับจ้า
เอาแก้วหลอก อุ้ย เฮ้ย ติดเหรอวะ
ขอหน่อยครับจ้า
ไซส์แกง
ไซส์แกงฮะ
ไซส์แกง ตอนนี้คนแก่ชอบไซส์เนี้ย แฮตทริก
บอกว่าหลุดไปแล้วอะ
หืม อุ้ย
ยักตรงไหนได้เอาขึ้นก่อน
เอามาก่อนนะ
ยักตรงไหนได้เอามาก่อน
โอ้โห มีดข้างหลัง
ยักตรงไหนได้เอามาก่อนฮะ
แฮตทริก นาโอ๊ตแฮตทริก <laughs> 3 วันติด 4 โลกว่า
น่าจะได้ฮะ
เฮ้ย
น้ำตื้นๆ น้ำตื้น
ไม่ผิดหวังครับ อื้อหือ เช้านี้ผลงาน 40 คันไง
40 คัน
มาหนึ่งแล้ว ยังไม่หมด นาโอ๊ตไม่ทำให้ผมผิดหวังอีกแล้ว แน่นอนจริง
ๆ มา 3 วันเจอ 3 วัน
มา 3 วันเจอสามตัวเลยอะ ลูบไปเจอหัวให้บอกชะโดเลยไง
ลูบไปเจอหัวบอกชะโดก่อน
<laughs> นิ่ง กินนิ่งนะ
มีหนวดด้วย
นอนนิ่งเลย
กินไม่สู้ไม่ดิกไม่นะ
หมดแรงไง
หมดแรง
นี่ครับเช้านี้ ไซส์นี้คนแก่ชอบ โอ้โห
แรงดี แรงดี
5 โล 4-5 โลได้ ยอดครับ นี่ นึกว่าจะเงียบซะแล้วไง
<laughs> นึกว่าจะเงียบซะแล้ว
กินฝั่งนี้อีกแล้ว
ฝั่งเดิมครับ ฝั่งเดิม
แท้ครับ
อันนี้ตัวหนึ่ง
ไม่พลาด
ไม่พลาด
สวยงามครับ ปลาแกง ไซส์แกง